สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงเอาผ้าไทยผ้าฝ้ายสวยๆค่ะคุณลูกค้าขานี่ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายแกมไหมนะคะคุณลูกค้า ดูนี่ค่ะ รายละเอียดสวยมากคุณลูกค้า มันจะระยิบระยับเลยค่ะคุณลูกค้าขาความระยิบระยับของไหมจะช่วยให้ผ้าฝ้ายดูสวยสง่าขึ้นค่ะคุณลูกค้าขายิ่งโดนแสงแดด ยิ่งโดนแสงไฟกลางคืน ยิ่งสวยค่ะคุณลูกค้า การตัดเย็บของเขาสวยมากคุณลูกค้าขาเข้ารูปให้เราทั้งตัวเลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าหุ่นเราไม่มีเชฟไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้ง งานตัดเย็บของหญิงชุดนี้นะคะ จะทำให้คุณลูกค้าดูสวยสง่าขึ้น แล้วก็มีลายลูกไม้แต่งช่วงแขนให้เราด้วยนะคะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ นี่ค่ะ งาน detail งาน cutting คุณลูกค้าดูใกล้ๆ เนื้อผ้าคุณลูกค้าจะเห็นความระยิบระยับของเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นผ้าฝ้ายแกมไหมนะคะ นี่ค่ะ หญิงขายอยู่ที่ตัวละ 1,000 กับ 50 บาทค่ะคุณลูกค้าขา 1,050 บาทก็คือรวมส่งเคอรี่แบบด่วน 1-2 วันเรียบร้อยแล้วนะคะ หญิงมีสีอื่นมาให้คุณลูกค้าดูด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะให้หญิงเก็บเงินปลายทางนะคะ ได้ค่ะ เพิ่มเพียง 50 บาทแค่นั้นค่ะ มาดูในส่วนของสีแดงคุณลูกค้า นี่ค่ะ สวยมากคุณลูกค้า ผ้าเขาจะระยิบระยับอย่างที่หญิงบอกนะคะ โป่งนะคะคุณลูกค้ามีลูกไม้ช่วย นี่ค่ะ คุณลูกค้าอย่าลืมนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอรูปที่คุณลูกค้าชอบส่งมาหาหญิง แล้วโทรมาสั่งกับหญิงนะคะที่เบอร์ 093-198-8013 นะคะ อีกเบอร์นะคะ 087-219-5678 add ID Line หญิงมานะคะ หญิงจะให้ดูในส่วนของซิปนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นซิปซ่อนนะคะ อยู่ด้านหลัง ดูการตัดเย็บสิคะคุณลูกค้าดูใกล้ๆ งานเนี้ยบมากสวยมาก มองไม่เห็นเลยนะคะว่ามีซิปด้วย หญิงจะให้ดู pattern ของเขางานดีมากๆค่ะระดับเกรด A เลยค่ะ ยังไงนะคะ โทรมาสั่งหญิงนะคะ หญิงมีทุกไซส์นะคะ ไซส์ S M L XL XXL นะคะ โทรมาสั่งได้ตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับวันนี้พอเพียงแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าหญิงจะเอาเสื้อสวยๆผ้าสวยๆมาให้คุณลูกค้าชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ